ใช่นะใบแบบนี้น่าจะไม้สีทอง
สี่กิ่งเลยนะเนี่ย ติดสาม
โอเค
สี่
สี่ทิศเลย เนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็น มะม่วงที่ปลูกเป็น เพาะเมล็ดนะครับเนี่ยเพาะเมล็ด แล้วเดี๋ยวพอเขาโตสักนิดนึงก็จะ เอา กิ่งของ มะม่วงพันธุ์ไต้หวันทั้งหลายแถบๆนี้เนี่ยมา เสียบยอดนะครับ ก็จะเป็นการ กึ่งๆการสาธิตด้วยเดี๋ยวพอมีการเสียบยอดเมื่อไหร่เราก็จะ มาสาธิตนะครับ อีกทีหนึ่ง ดูจากตัวอย่างตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นการ เสียบนะครับเป็นการเสียบข้างแบบหนึ่ง นี่ครับเสียบข้างแล้วก็พันเทปไว้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นหรือไม่เป็นนะครับลองดูอีกทีหนึ่ง นี่ครับ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง ของการเสียบข้างครับ นี่เสียบยอดด้านข้างนะครับ นี่ ก็เนี่ยครับ ก็จะมียอดอ่อนโผล่มาแล้ว นี่ครับเป็นต้นเป็นต้น นี่ กิมหง เป็นกิมหงใช่ปะ นี่ครับ นี่ก็เป็นการเสียบกิมหงเนี่ยสำเร็จแล้ว ต้นแม่ต้นอะไรนะพ่อนี้
ไม่รู้ต้นอะไร
ต้นแม่ก็เป็นมะม่วงอื่นไป
ม่วงตาลม่วงอะไรไม่รู้
ถ้าเป็นมะม่วงตาลก็หากินง่าย หมายถึงว่าหากินกับพื้นดินได้ง่ายครับ หากิน แร่ธาตุอาหารจากพื้นดินได้ง่ายนะครับ ตัวติงตองครับ นี่ นะครับก็เรียบร้อยครับแตกใบอ่อนเรียบร้อยแล้ว ส่วน ยอดบนนี้เป็นมะม่วงอื่นนะครับ อันนี้กิมหงอีกใช่เปล่า นี่ไปดูกิมหงกันนะครับ
ตาลมันน่าจะเป็นน้ำดอกไม้เนี่ย
ตัวไหนบ้างนะ
ตัวนี้น่าจะเป็นน้ำดอกไม้
ต้นแม่นะน้ำดอกไม้เหรอ
ต้นแม่มัน
ตัวนี้กิมหง
นี่กิมหง
อันนี้กิมหงนะครับเสียบกับต้นแม่เป็นมะม่วงอะไรก็ไม่รู้นะครับ
ม่วงตาล
มะม่วงตาลแล้วก็อันนี้เป็นน้ำดอกไม้สีทอง ใช่ไหมน้ำดอกไม้สีทองใช่ปะ โอเคครับนี่ ได้ 2,000 ในต้นเดียวกันเลย สไตล์
นี่ช้าง
ของเรา นี่มีงาช้างอีก ตรงไหนบ้างเอ่ย
งาช้างของมันเลยทั้งสองอันเลย
นี่ อันนี้งาช้าง
ช้างทั้งสองอัน
อันนี้ก็งาช้าง
ยอด
นี่ก็งาช้างอีกนะครับ สังเกตดูใบได้นะครับ ความยาว ยาวแบบนี้เนี่ยครับ งาช้างแดงแน่นอนนะครับ
มีงาช้าง
สังเกตดูใบนะครับ ยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ ลูกก็ยาว ใบก็ยาวครับ สังเกตได้ง่ายมากครับ ว่าเป็นพันธุ์ไหน เนี่ยครับ ยาวมากเลย เทียบกับมือก็ได้ ใบจะค่อนข้างยาวๆหน่อย อันนี้อะไรเอ่ย
งาช้างครับ ดอกไม้สีทอง
<laughs>
งาช้างสีทอง
โอเค นี่นะครับ นี่ต้นแม่ก็เป็นต้นอื่นเหมือนกันนะครับ อันล่างนี่จะเป็นงาช้างนะเนี่ยใช่ไหม งาช้างแดงอันล่าง ไม้สีทองอยู่ด้านบน
รอบเลยใช่ไหม
อันนี้แนวสูงจัง
ข้างล่างผมไม่ติดข้างล่างเอามากลางแล้วก็นี่
นี่ครับ เสียบหลายทีมาก
สองขั้ว บางทีเรารีบ
มีน้ำดอกไม้สีทองกับกิมหงใช่ไหม อ๋อ กิมหงอย่างเดียวเลย นี่ครับ กิมหงอย่างเดียว เนี่ยครับ ออกมาด้านข้างแบบนี้เนี่ย พอต้นเขาโตใหญ่ขึ้น ตัวนี้ก็จะเป็นกิ่งที่อยู่ต่ำ ก็จะเก็บผลผลิตได้ง่าย นะครับ เก็บผลผลิตได้ง่ายเลย ดีสำหรับ เกษตรกร ดีสำหรับ คนเก็บผลนะครับ ดีทั้งหมดเลย โอเค
กิมหงกันนะดอกไม้
อันนี้อะไรเอ่ย
กิมหง
อันนี้ก็เป็นกิมหงครับ ไหนดูสิ นี่ครับ กิมหงครับ เรียบร้อยแล้ว อันล่างก็กิมหง นี่ก็กิมหงนะครับ กิมหงเยอะเลยครับ นี่ อันนี้ไม่แน่ใจจะติดหรือเปล่านะครับ เนี่ย น้ำเข้าแล้ว เนี่ย อันนี้ติดแล้วนะครับ นี่ ส่วนด้านบนนี้ก็มะม่วงอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> ใบสีม่วงๆอย่างนี้
ม่วงตาล
ม่วงตาล ยอดอ่อนใบสีม่วงครับ
เดี๋ยวเขาโดนตัด
เดี๋ยวก็ต้องตัดทิ้งไป
น้ำดอกไม้สีทองหลายต้นเลย
อันนี้คืออะไรเอ่ย
น้ำดอกไม้สีทอง
นี่ครับ น้ำไม้สีทอง สำหรับแฟนๆที่ เจอกันตอนช่วงเก็บเกี่ยวนะครับ ที่เจอกันบ่อยๆ แล้วถามหาน้ำไม้สีทอง ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคน กรุงเทพจะกินน้ำไม้สีทองเยอะ ปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยถามหาเยอะมากครับ น้ำไม้สีทองผิวสวย รสชาติดีต่อใจในการกินกับข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วง รสชาติดีมากครับ
อันนี้ สามยอดเนี่ยมันก็จะติดน้ำดอกไม้
นี่ อันนี้อะไรเอ่ยนะ น้ำไม้สีทอง โอเค น้ำไม้สีทองก็ออกบ่อยออกเร็วครับน้ำไม้สีทอง นี่ครับ
นี่ซื้อต้นเข้ามา
อ๋อ นี่ซื้อต้นใช่ไหม
กินหงสีทอง
นี่ครับ น้ำไม้สีทอง อันนี้ก็สีทองใช่เปล่า สีทองเยอะครับ มีสีทองเยอะ
เรามีน้ำไม้สีทองน้อยก็เลยเล่นเยอะ ประมาณ20
โอเค ตอนแรกเราไม่ค่อยเน้นน้ำดอกไม้สีทองนะครับ แต่ตอนนี้เห็นลูกค้าถามหาเข้ามาเยอะก็เลย ปลูกเป็นน้ำดอกไม้สีทองเยอะหน่อย ตัวอะไรนะ เก่ารัด <laughs> เก่ารัดก็เอาด้วย อันนี้อะไรเอ่ย สีทองเหรอ
ม่วงตาลยังเสียบไม่ติดติดอยู่ข้างล่างนะดอกไม้
อ๋อ มีน้ำดอกไม้อยู่ข้างล่าง สีทองเหรอ
ต้นใหญ่ยังทำไม่ติด
ติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับ แต่อันนี้ นี่ก็ ติดแล้วนะครับ อยู่ด้านใต้เลย อันนี้อะไรนะ เก่ารัด เก่ารัดครับ นี่เก่ารัด
อะโวคาโดป่ะ
ฮะ อะโวคาโดเนี่ยนะ ปลูกเม็ดเหรอ นี่ มาดูอะโวคาโดปลูกเม็ดกันครับ
แม่บุญเอามาครั้งแรก
นี่ เพาะเอง โอ้ แต่อันนี้ใบไหม้นะเนี่ย นี่เป็นตัวอย่าง ใบไหม้ มันยังต้นมันยังเล็กเกินไปอยู่เนาะ ต้นยังไม่ใหญ่นะครับ เนี่ยใบไหม้ละ อย่างนี้ต้องทำร่มให้มัน แล้วมันจะโตเร็วนะครับ จะแตกใบอ่อนเร็วมากเลย
หงกำลังแตกใบ
นี่กิมหงอีก
กำลังแตกยอด
อ๋อ นี่ใช่ไหม
กิมหง
นี่ก็เสียบง่ายครับ
ต้นใหญ่กิมหง
นี่ก็ แถบนี้เป็นอะไรเอ่ย
กิมหง
กิมหง กิมหง
แต่ต้นนี้ ยัง
ยังไม่สำเร็จใช่ไหม
ดื้ออยู่ต้นนี้
<laughs>
เสียบไม่ติด มันดื้อ เขาค่อยออก มาเยอะมากตอนนี้
กิมหงจะเยอะนะครับ ส่วนนี้
จะกินหง อันนี้เสียบข้างบนก็ ใส่เลย
อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ก็กิมหงอีกแล้วครับ ตรงนี้นะครับกิมหงตรงนี้ เรียบร้อยนะครับปลูกเรียบร้อยแล้วติดเรียบร้อยใบนะครับ สวยงามนะครับ งามดีอยู่ นี่ก็กิมหงเหรอเนี่ย อันนี้ใบออกแนวสอง กิ่งออกเป็นแนว สองทางซ้ายขวานะครับอันนี้เตี้ยแน่ๆ ตอนนี้หน้าฝนก็จะมีหญ้าเยอะหน่อยนะครับเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าที่สวนนี้กัน ก็จะเหนื่อยที่คนตัดนิดนึง นี่กิมหงติดแล้วนะครับ ฟอรันก็มีด้วย
มันหลงมา
<laughs> ฟอรันก็กินอร่อยครับขวัญใจมะม่วงมันชาวกรุง แล้วก็ขวัญใจตู้ผลไม้คนกรุงนะครับ อันนี้ยังไม่ติดใช่ไหม โอเคยังไม่ติดก็ต้องพยายามต่อไป ต้นเล็กต้นน้อยเยอะไปหมดเลยนะครับ
พอนันพวกนี้
คนเสียบกิ่งขยันมากครับเนี่ยติดแล้ว ถึงต้นจะเล็กนะครับแต่ก็ติดแล้วนะครับเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ
ติดยาก ดื้อ
นี่ครับ
มันดื้ออยู่ไม่ติด
ดื้ออยู่เหรอยังไม่ติดใช่ไหม อันนี้ไม่น่าติดละ
ไม่ติดดื้อนี่ก็ไม่ติด เป็นที่ลำต้นไม่สมบูรณ์
แผลเราน่าจะไม่สมบูรณ์ด้วยแหละ มันน่าจะ
นี่กิมหง
ไม่สนิท
โอ้กิมหง
กิมหงเยอะนะครับ กิมหงเยอะเลย รีบร้อนไม่ได้นะครับ นี่ตัวน้อยต้นน้อย
ลงมา สีทอง
น่าจะใช่นะใบแบบนี้น้ำไม้สีทอง
ต้องสี่กิ่งเลยนะเนี่ย ติดสาม
โอเค
สี่
สี่ทิศเลย เนี่ยครับ ออกตกเหนือใต้ ติดสี่ทิศเลยครับ อ้าว
ย้ายนั่นนะ
อันนี้เป็นการรีวิวโซน
ต้น
9 นะครับ
เนี่ย
โซน 9 ก็จะมี
อินทผลัมมาใส่ตรงนี้ต้นเลย
เรียบร้อยแล้วครับนี่ โซน 9 จะมี
ใกล้ต้นมะม่วงเลย
น้ำจากระบบท่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะ ไม่ต้องเหนื่อยกับการรดน้ำนะครับ
ชิมได้ นี่น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้หมายถึงว่า สีทองเป็นต้นมาเลยเหรอ นี่น้ำดอกไม้สีทองครับ นี่สมาชิกเมื่อยครับ
เมื่อยเหรอ
สมาชิกเมื่อยแล้วครับสมาชิก
ลุก
<laughs> สมาชิกหมดแรงอ่ะสมาชิก
ไม่ไหวเหรอ
<laughs>
ไม่ไหวเลยเหรอ?